Honda BRV ครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนตัวหน้ากากวิทยุนะครับ ใส่วิทยุ Android ตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ คันนี้หน้าจอมีกล้องถอย ถอยก็ขึ้นนะครับ อันนี้นะ ถอดไม่ยากวิธีการติดตั้งไม่ยากรุ่นนี้บอกเลยง่ายกว่าพวก Honda City เยอะนะครับ วิธีการทำทำยังไง เข้าไปรับชมในคลิปกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ช่างนัทนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้อยู่กับ Honda BRV ครับคันนี้เราจะมาถอดวิทยุเปลี่ยนวิทยุ Android นะครับ ข้างในเนี่ย ไอ้ตรงที่เราไขน็อตเนี่ย เราจะต้องใช้บล็อกเบอร์แปดนะแม่งไขไม่ค่อยออก ใช้มือไขไขไม่ค่อยออก ผมเตรียมลูกบล็อกเตรียมอะไรให้เรียบร้อยก่อนเบอร์แปดเอาประแจเข้าไปไขไม่ได้แรงไม่พอแม่งไม่แน่น แล้วก็เดี๋ยวเราไปงัดมาเรามาดูวิธีการถอดจอครับ ถอดอันนี้ก่อนครับ ถอดอันนี้ก่อน มันเป็นกิฟต์แหละ นี่มันเป็นกิฟต์หลุดแล้วเนี่ย นี่ออกแล้วนะข้างในมันจะมีน็อตเบอร์แปดเนี่ยมันจะมีร่องให้ขายอยู่ตรงเนี้ยสองอันเลย เนี่ยจะเห็นช่องใส่นี่เลยยาวไปไหมวะเนี่ยชึบอือหือมันโล่งดีจังเลยข้างล่างนี่ครับ เรียบร้อย นี่อ่ะออกแล้วครับ ชึบ นี่ สายมันตึง นิดนึง โอเค เรียบร้อยนะแล้วก็ไปถอดไอ้เนี่ย ถอดพวกพินออกแล้วก็ถอดไอ้สวิตช์ไฟฉุกเฉินออกแล้วก็มาประกบกับวิทยุใหม่ใส่นะครับเราถอดสวิตช์ไฟฉุกเฉินก่อน ผมชอบเรียกสวิตช์ไฟผ่าหมากนะ คนโบราณนะ ผมเคยโพสต์อยู่สวิตช์ไฟผ่าหมากเขาเขาคอมเมนต์มาเลยบอกพี่ไม่มีครับสวิตช์ไฟผ่าหมาก มีแต่สวิตช์ไฟฉุกเฉิน ถอดสวิตช์ไฟฉุกเฉินออกเสร็จแล้วก็เอาปากแบนนะครับงัดกิ๊บออก เพราะเราจะต้องเอากิ๊บตัวนี้ไปใส่กับหน้ากากอันใหม่ นี่นะครับ เอางัดขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็ดึงออกได้เลย ว่า
เปลี่ยนพวงมาลัย
เปลี่ยนพวงมาลัยรอแป๊บ พี่สวิตช์เก่ามันอยู่อย่างนี้ เห็นไหมสวิตช์เก่ามันอยู่อย่างนี้แล้วมันนอนอยู่อย่างนี้ นี่นะสวิตช์เก่ามันอยู่อย่างนี้แล้วมันนอนอยู่อย่างนี้เห็นไหมพอมาใส่อันใหม่มันแคบลง สวิตช์มันจะเป็นอย่างนี้นะไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าสวิตช์เมื่อกี้สวิตช์มันนอนอยู่อย่างงี้ พอสายนี้สวิตช์มันตั้ง ใช่เพราะว่าเนี่ยมันพื้นที่มันกว้างขึ้นมันเลยต้องเบียดสวิตช์เนี่ยสวิตช์เลยหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะต้องเป็นอย่างนี้นะ <laughs> ไขน็อตยึดให้หมดนะครับแล้วก็กิฟใส่คืนลงไปนะ โอเคเราไปทำในรถกันครับ เอาพวกชุดสายไฟเข้าไปด้วย อันนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ปลั๊กไฟตรงรุ่นเขาเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กไฟก่อน ปลั๊กกล้องหลังเป็นปลั๊กแปดพินนะครับ ปลั๊กกล้องถอยนะ เปิดเก๊ก่อนนะเราจะเอาสาย ยู เอส บี ห้อยลงมา ผมจะเอาไมค์ใส่ข้างเสานี่เดี๋ยวผมจะรื้อเสาแล้วก็ จี พี เอส จะไว้ในเสามันจะมี จี พี เอส กับเสาสัญญาณ จี เอส เอ็ม นะครับดูดีๆนะอันเนี้ยแม่งมาเหมือนกันเลย เห็นไหมเป็นหัวงอๆเหมือนกันเลยมันใส่สับกันไม่ได้นะครับผมจะทำอย่างนี้ จี พี เอส ผมจะเอา ลวด มัดไอเนี้ยมัดเอาไว้ตรงนี้เลยเราจะได้รู้ว่าอันนี้คือสาย จี พี เอส นะ เวลาเราทำเราจะได้รู้ เสา จี เอส เอ็ม เดี๋ยวเราจะไว้ข้างขวาจริงอ่ะ จี พี เอส ยัดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย เนี่ยไว้ในนี้ก็ได้ ถอดเสาก่อน ฮึบเพราะว่าผมจะใส่ไม้ อ่านี่เสาออกแล้ว ผมจะร้อยไม้ขึ้นเสาตรงเนี้ยแล้วก็จะวิ่งมาทางนี้นะ ผมจะร้อยสายไฟนะแต่รู้สึกว่ามันจะคับไปหน่อย นะมันน่าจะถอดอันนี้ได้เลย น่าจะไม่มีน็อต นี่ดึงออกได้เลย เนี่ยครับเห็นไหมหลุดแล้ว นี่หลุดแล้ว นะดึงปลั๊กออกกัน ฮึบ อ่ะโอเคโล่งๆนะครับ ทั้งทั้งคู่เลย จี พี เอส กับไอไอตัวเสา จี เอส เอ็ม อ่ะผมจะไว้ตรงนี้ นะ เราจะแทงสายข้างบนแล้วก็มีไมค์อีกอันนึงคือจุดประสงค์ที่ใส่ตรงนี้เพราะว่าเราต้องการใส่ไมค์ เนี่ยเราต้องการใส่ไมค์ไมค์มันอยู่ตรงนี้พอดีเราก็เดินมาทีเดียวเลยเอาไว้กกเสาข้างขวาเนี่ยทั้งหมดเลย เนี่ยครับส่งลงมานี่ละเห็นไหม ลงมาหมดแล้วง่ายเลยทีนี้ พี่ จี พี เอส จะโชว์ไว้ข้างนอกเปล่าหรือว่าจะเก็บหลบข้างใน ชอบแบบไหนชอบแบบเก็บข้างในใช่ไหม อ่ะ นี่นะ พี่เขาบอกเอาเสา จี พี เอส เก็บไว้ข้างในผมจะแปะไว้ตรงนี้ นะ อันนี้ จี พี เอส นะใส่ไว้นี้ อันนี้เสา รับสัญญาณโทรศัพท์เพราะมันใส่ซิมได้ นะครับผมจะไว้ข้างบนหน่อย แล้วก็อันสุดท้ายเป็นไมค์ ไมค์ผมก็จะใส่เสาประตูเข้าไปก่อน ชึบ นี่ แล้วก็เอาไม้หนีไว้ตรงนี้ โอเคนี่ครับกดเข้าไป อ่ะเรียบร้อยสายไฟนี้ก็พาดมานี่เลย นะสายไฟนี้ก็ นี่วิ่งมานี่เลยครับ ลอดพวงมาลัยหน่อย นี่แล้วก็เข้าทางนี้ นี่ ชึบ อ่ะเรียบร้อยมานี่หมดแล้ว สายที่เดินมาเดี๋ยวเรามามัดนะครับอ่ะเรามาดูว่า เสียบอะไรยังไงนะอันเนี้ยปลั๊กกล้องถอยนะครับต่อนี่เลย นะแล้วก็พันไว้หน่อย กันหลุดกันหลุด นะ อ่ะมาหลังจอนะครับ จออยู่งี้ หลังจอมาเราผมจะใส่นี่ก่อนเลยดูดีๆนะ มันจะมีบอกเลยนะครับว่า สี่จี สี่จี จี เอส เอ็ม กับ จี พี เอส นะอันนี้ สายนี้สายเสาอากาศนะครับใส่ตรง สี่จี นะถามว่ารู้ได้ไงก็ไม่ได้ทำ mark ไว้ ไอเสา จี พี เอส อะทำ mark เอาไว้ อันนี้ จี พี เอส เนี่ยที่เราทำ mark สายไฟไว้เห็นไหมบอกผมอย่างที่ผมบอกอะได้ mark ไว้เดี๋ยวต้องมาไล่เส้นไหนเป็นเส้นไหนวะ ผมเคยทีนะใส่ไม่ดีนะแม่งหลุด รถลูกค้าดู จี พี เอส ไม่ได้ ผมนี่ยังเซ็งเลยอะไม่เป็นอะไรวะเอาไปมาถอดมาสาย จี พี เอส แม่งหลุด ใส่ให้แน่นเลยนะครับนะโอเคมา อันนี้ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟเดี๋ยวเราใส่ที่หลัง นี่กัน ยู เอส บี นะครับรูมันมีบอกเลยนะ อันไหนไม่ใช่มันก็ใส่ไม่ได้นะครับ อันนี้กล้องถอย อ่า อันนี้ ปลั๊กไอ้นี่ปลั๊กที่เราจะต่อไมค์ ใส่เข้าไปก่อน นะปลั๊กอันนี้นะครับเป็นปลั๊กพัดลมนะ ต่อกับอันนี้ไปด้วย ชึบไฟจ่ายพัดลมแล้วก็ เอ่อ สายไมค์ นี่สายไมค์เนี่ย นะครับเราก็ต่อกับไมค์ไมค์มันจะอยู่นี่นี่อันนี้ อ่ะเรียบร้อยนะครับ จอประกบครับ อ๋อลืมเลย <laughs> ลืมปลั๊กไฟ นี่ปลั๊กไฟนี่แล้วก็อันนี้ สายอากาศ ใส่ด้วยอย่าลืม ครับ แล้วก็นี่ ปลั๊กไอเนี่ย ปลั๊กไฟฉุกเฉินอ่ะวางไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเราจะลองออนกุญแจดูก่อนนะว่า ได้ไหมอ่ะก่อนออนไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก็บสายตรงนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง มาละมันยังลายๆนะเพราะยังไม่ได้แกะฟิล์มนะ อ่าผมใส่เกียร์ถอยลองก่อน แต่อย่างที่บอกเวลาเราใช้ภาพกล้องถอยเดิมอ่ะจอกล้องถอยเดิมอ่ะมันจะละเอียดน้อยกว่า นะครับมันจะไม่เหมือนกับแบบถ้าเราใส่จอใส่กล้อง เอ เอช ดี ก็จะชัดกว่านี้คมกว่านี้แต่ถามผมนะผมว่าแค่นี้ก็พอไม่จำเป็นเอาแค่เห็นพอแล้วเพราะเราถอยเต็มที่ก็ห้าวิ ไม่เคยถอยทีเป็นชั่วโมงอยู่แล้วเราไม่ได้เราไม่ได้ต้องการดูอะไรให้มันละเอียดขนาดนั้นเนาะที่เหลือ เดี๋ยวให้พี่เขาไปใส่เอาพวก Gmail พวกอะไรพวกเนี้ยเห็นไหม เออภาพมันชัดดีว่ะ
Honda Civic เอฟ ดี นะครับ คันนี้หลอดไฟเดิมเป็นหลอดไฟซีนอนโรงงานมานะครับ
นะ
เป็นขั้ว ดี ทู นะ พี่เจ้าของรถบอกว่าหลอดเดิมมันไม่ค่อยสว่างนะครับ
อันนี้ให้ดูสี
ก็เลยให้ผมแนะนำนะว่าทำแบบไหน
สีมันสดดีนะ
ถ้าเป็นหลอด ดี ทู แบบเนี้ยผมก็จะมีให้เลือกสอง choice นะครับ choice แรกก็คือเอาหลอด แอล อี ดี ที่เป็นขั้ว D แปลงนะครับ อุปกรณ์ของยัง นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวเราถอดรื้อออกมากันก่อน ครับ
โอเค
เดี๋ยวผมจะลองถอดออกมาดูนะ
มันไม่มีปุ่มข้างๆนะพี่
อ่ะเดี๋ยวผมจะ ปิดไอ้หลอดไฟออกมา
เห็นไหมมันไม่ได้มีปุ่มตรงนี้นะ พี่ดึงลงมาแล้วพี่ก็กดกลับตรงนี้เอา นะ โอเคนะ อ่ะงานเราเรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานได้ส่งงานลูกค้าครับเก็บกดเข้าไปครับอย่างที่บอกรอให้มันเสร็จก่อนนะเอาให้มันชัวร์ก่อนแล้วก็เราค่อยกดไม่งั้นมันจะได้กดหลายรอบ อ้าวนึกจะลงแม่งก็ลงซะงั้นอ่ะ โอเคพี่ เนี่ยพอดีเลย อันเนี้ย ใส่เวลาใส่ลงอ่ะมันเบียดไอ้นี่นิดนึงเราต้องเอาสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะเข้าไปก่อนไม่งั้นมันใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไฟฉุกเฉินมันสลับที่มานอกนั้นไม่มีอะไรแล้ว นะลงหมดแล้ว โอเค ไหนเอ่ยพี่ นะ เรียบร้อย อย่าลืมปิดอันนี้ด้วยเก็บอันนี้ด้วย น็อตเราไม่ต้องไขแล้วนะ เพราะมันไม่มีรูให้ไขแล้ว อืมเรียบร้อยครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
เผื่อใครครับสนใจจะมาทำเท่าไหร่นะ อ่าโอเคทำหน้าร้านแปดร้อยนะลูกพี่ผมบอกแล้วแปดร้อยไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมช่างคิดแพงว่าค่าของไม่เท่าไหร่เนี่ยหรืออย่างเงี้ยถ้ามันหักอะผมรับผิดชอบนะ เข้าใจปะ <laughs> ที่เวลาช่างเขาทำอ่ะ ซื้อเรือนไม้ใหม่อะหลายตังค์นะ อยู่ดีผมไม่ดึงหักเหิกขึ้นมาเงี้ย